ครับก็สรุปผลฮานอยประจำวันที่ 8 เดือน 7 ปี 64 เมื่อวานนะครับ เมื่อวานให้แนวทางตัวเน้นชุดเดียวไปที่ 564 หวยออกรอบ ฮานอยปกติ 3 4 6 ก็ได้แค่ 2 ตัวนะครับ ตัวกลับ 64 ก็รับทรัพย์กันไปนิดนึง ได้คืนมาบ้างก็ยังดีครับ สำหรับวันนี้ ให้ตัวเน้นไปที่ 5 6 8 แล้วก็ 3 6 8 จริงๆทำ หวยออกมาได้ 4 6 8 ด้วยแล้วก็ ชอบ 5 6 8 มากกว่า วันนี้ น่าจะมาต่อเนื่องนะครับ เน้นไปที่ 68 แล้วก็ สายรูดก็ชอบ 6 ก็รูดได้นะครับ เน้นไปที่ฮานอยปกติกับ VIP นะครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ฝากเพจใน Facebook ด้วยนะครับ เพจชื่อหวยเล็กสมศักดิ์ ก็ กดเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ โชคดีมีตังค์ใช้ครับผม